สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาต่อกันอีกเนาะ กับงานที่พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นรับต้นละสามสิบบาทยังอยู่สองต้น มื้อนี้เฮาก็เลยต้องมาเอาสายไฟออกก่อน
บ่ได้เด้อพอที่โยน
ตอกบ่ได้บ่มันแน่นบ่
แม่น
ห่านพ่อเขาว่าแล้ว บ่ให้ตอกทั้งเทิงบ่หรือทั้งลุ่ม
พอเพิ่งล่มแล้ว
บ่ อันนี้ยังดีอยู่เนาะเพิ่นมีอ่านถุงมือ การไฟฟ้าให้ถุงมือมาเนี่ยพอดีพอได้ใส่ พอได้ใส่อย่างน้อยก็พอได้กันนิดนึง ที่เพิ่นมาตรวจงาน
เป็นว่า
เป็นบ่
ตัวนี้
อ่า เคยเป็นช่างมาก่อนใครอยู่ ออกบ่ เออออกเฉยเนาะ
บ่ออกหรอก
ออกขึ้นแล้วมันยานจะตอกเนี่ยบ่ออก เป็นตอกออกแล้วปะนี่ เอาดีๆได้
ถอดเล็กนี่บ่ได้ มันครับ ต้องมีเล็กอีกมาต่อขึ้น
ต่อขึ้นเนาะ
อ่า
ต้องไม่เรียกปองอ่อย
อืม แมน
แกะออกเลยบ่ได้บ่ลองแกะตัวนั้นออกหั่นถอดแต่ทรายมันบ่ได้บ่
นี่นี่บอก
เออแกะตัวนั้นออกก็จบละ
จะได้อยู่หรอก
เออแกะตัวนั้นง่ายกว่าถ้ามันถอดบ่ได้ก็ได้
ทำไมไม่ถอดนี่เลย
ฮะ
รถข้างหลังสองตัวนะ ขวามือนะ
อืม
ถอดน็อตแล้วออกแล้วมันเออแล้วก็เดี๋ยวมันก็หลุดไปค่อยๆหลุดไปนะ
เออถ้าถอดสองน็อตนั่นก็หลุดเลยพี่
ค่อยหลุดไปทีตัวนะง่ายเลย
ถ้าใช้แค่อันนี้ใส่อีก
เออสายมัน
ไม่เป็นไรนั่น
พันอยู่ปะ สายเคเบิลเขาอะ
เออ
ก็เราก็ยกข้ามไปฝั่งนู้นสายเคเบิล
นี่ก็ได้มั้ง
ได้ป่ะ ได้ก็เอาแบบนั้นก็ได้คือกัน
ก็ได้
นี่ก็ได้เนาะ
ตัดสายอ่ะ
อืม
อ่า
ไอ้สายไม่ตัดละวันนั้นออกก็จบแล้วพีฟอร์ม
อ่า
พีฟอร์ม
อย่างนี้นะ ได้แล้วเด่น
เออง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าแบบนี้ง่ายเขาบอกเลย ง่ายดีแบบนั้น
เอาอีกทีเนาะ
เออใช่เหรอ
เอออันนั้นเอง
ไปถอดเหล็กได้
นี่มันสายอะไร
เป็นเนียมนะพี่
อุ้ยทอง
เหรอโอ้
เออ เอาแล้ว
เอาเลยพี่
เอาแล้ว
เป็นทองด้วยป้าผมคิดว่าเป็นเนียมนะ
เจ๋วเจ๋วเจ๋วเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้
<laughs> โอ้ถ้าใช้ข้างบนนี่เขาจะใช้เป็นทองหมดเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเอามาจากอันนี้ต้องทอง
อ๋อ
เฮ้ย เก็บเลยถอดเลยถอดสายก่อน
ขึ้นกันได้เด้อ
เฮ้ย
โชคดีเลยพี่
เรา แบ่งกันกับลูกพี่เดี๋ยวให้ลูกพี่จัดการ
น่า
หลายตังค์เลยเนี่ย
หลายเลยแล้วพี่ราคาดีด้วย เฮ้ย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไปกลับไปสองพันแล้ว
ใช่ไหมพี่
อืม
โหราคาดีเลย นี่ราคาดีเลยนะอันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นทองแดงราคาก็ดีเลยโชคดีที่สุดวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า
ทิ้งบันไดค่อยนะก็ทิ้ง
เฮาชีนี่
บอก
ฮะ ครึ่งแล้วนี่ เอาลงแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เฮาก็สิพากันมาต่ออัน เอาเสานี่ออกเนาะ เหลือสองเสา เหลือเสานี่แล้วก็เสาทาง ข้างๆมันตัวอย่างเนาะมีสองเสาอันนี้ ก็จบอันนี้ก็จะเป็นทองแดงที่พี่เพิ่นบอกว่า ตอนแรกเพิ่นว่าอาจจะเอาไปขายได้เนาะแต่ที่จริงมันก็ ขายบ่ได้เพราะว่าเป็นของโครงการ นี่ เป็นทองแดงขายบ่ได้ถ้าว่าขายได้นี่ป้า โชคดีจริงๆเนาะ หัวหน้าเพิ่นโชคดีเลยแหละ ส่วนเฮาก็ได้ต้นละสามสิบบาทคือเก่า เพราะว่าพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นรับงานมาแบบนี้นะ นี่ เคลียร์งานให้จบวันนี้จบเลย พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นขึ้นเอาออก แต่ว่าไพ่เขาตัดแล้วเรียบร้อยนะ มีแต่ขึ้นถอดสายไพ่อย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นตู้คอนโซลเหรอ โทษที่พ่อแม่พี่น้องมึงยาพอดีว่าความจำเต็ม <laughs> ต้องมาช่วยลงคลิปออกก่อนนอกคลิปเก่าๆ ก็เลยได้มาถ่ายใหม่
เจ็บใจแทบพังอ้าวหมุนกันเลย
อ่ามูลไปทำกันเบิดเลยบัดนี้ เอาจบตัวนี้ง่ายเลยตัวนี้ ตัวนั้นบ่ยากหรอกไผ่ก็ไปเสียบไกลๆเนาะบ้านอันนี้
ง่ายจะได้หมุนนำกัน
บ่ บ้านตัวอย่างคูณเจ้านายเจ้านายเพิ่น พ่อใหญ่ปรากฏรับงานมา <laughs> ตัวละสามสิบบาท <laughs> ตัวละสามสิบบาทดังเลย ในตัวต่อนี่หมู่บึงพ่อใหญ่ปรากฏรับงานตัวละสามสิบบาทนี่สนั่นหวั่นไหวเลยเนาะ
โอ้ยหมุนเลย
มี อันนั้นไหมพี่ซูนิกพี่ฉีดฉีด
เป็นสนิมเหรอ
ใช่ครับมันเป็นสนิม
ไอโอ้หมดลืมไอ้นี่ว่ะโอ้ยนี่แมกเนติกนี่ว่ะโทรเริ่มเลยสอน
นี่นี่ของแท้นี่มาแต่ไหนก็ไม่รู้นู่น
นี่ อ่ะ
นี่
เยอะ
ไหน
นี่แหละนี่
ฟูอันนี้ยาวเลยนี่
ยาวเลยนี่
นูน
อันนี้ก็ยาวนี่อันม้วนเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เป็นสายอะไร
ทองแดงทั้งนั้นเลย
นี่ยาวกว่านี่
อันเนี้ย อันนี้ก็ม้วนอยู่เริ่มแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ปลดออกไหม
อันนี้อารมณ์นี้ปลดออกเลยพี่
พี่ จัดเลยไหม
นี่เพิ่นลืมเพิ่นลืม
นี่เลย
ก็น่าจะลืมน้ำเคี้ยว
ฮะ
อันนี้ก็บอยอกันซื่อๆได้นี่ แต่ว่าขายบ่ได้ดอกเป็นโครงการเนาะไปขายมีงานเขาเลยเลย พวกพี่เขาก็รับงานมาอยู่ ถ้าว่าเอา
ได้แค่เสา
ของไปคืนเขาเออถ้าเอาของไปคืนเขาบ่ครบนี่ก็งานเขา
บ่
ฮะ
พี่เพิ่นก็ได้แค่เสา
ได้แค่อันนี้บ่ ได้แค่เสาบ่พี่คนนั้นเขา จะได้แค่เสานั้น พี่คนนั้น อันนี้ก็ไปคืนเจ้าของหมดโครงการของโครงการ เดี๋ยวบ้านเขาคืนอีกเนาะบ้านเขาคืนอีกเขาก็จะใช้พวกสายไฟนี่อีกรอบหนึ่ง ซ่อมไว้เดี๋ยวเผื่ออนาคตได้เป็นช่างไฟได้เมื่อบานนี้เขามีเงินรายตั้งเป็นบริษัทเลย ใช้ยังจักน็อต
แน่
ยังช่องน็อตบ่
บ่แม่นที่น็อตนี่
หันแล้วห่างกับทางเทิงอันนึงหั่น
นี่ที่ นี่ บ่แม่นเด้อถอดบ่ได้นี่บ่แม่นเด้
ทางเทิงยังอันนึงบ่แม่นบ่
เออมันบ่ได้ติดตัวนี้ข้อยเบิ่ง
บ่แม่น
เนาะ
อืม
มันน่าสิบ่แม่นแล้วนี่
ยกขึ้นมันต่ำโพดบ่
บ่แม่นน็อตอันนี้น็อตน็อต
อันเด้ทางเทิงพุ่น
น็อตจับเพดานหม้อนี่ซื่อๆนี่
เออ เออจับทางนี้มันซื่อๆคนนี้อีกชั้นหนึ่งเขา ติดไว้ โอ้อากาศก็ร้อนแท้ร้อนวาว
มีบ่จักขออนุญาต
พูดไปเลย สาย
นี่
เออ จัดไป เอาเดี๋ยวมาช่วยกันเหตุก่อนพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่ รอบหน้าเดี๋ยวต่อให้เนาะ ต้นนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายแล้ว
อันนี้อยู่นาซอยสามอันนี้ก็
ตัดได้ต้นนั้น
ตัดเอาลูกโ
ต้นนั้นต้องตัดอยู่แล้ว จบงานนี้เนาะ เรียบร้อยต้นนั้นก็เอาลงแล้วเรียบร้อยใส่พวกใส่ไฟก็เรียบร้อยเก็บขึ้นรถแล้วเรียบร้อย สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้สำนี้นะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เลย ผมมีดอกเบาๆหนึ่ง มือเดียวก็ได้